สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้จะชวนทุกคนไปทำขนมปังโฮลวีตนะครับ เป็นขนมปังโฮลวีต 40% นะครับ ตัวเนี้ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างนุ่มฟูนะครับ แล้วก็หอมอร่อยมาก วันนี้นะครับแป้งขนมปังที่ผมใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งโฮลวีตและแป้งขาวนะครับ ผมได้จาก KCG นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท KCG ด้วยนะครับสำหรับแป้ง 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นแป้ง T55 นะครับ เหมาะสำหรับทำขนมปังนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น T150 นะครับ เป็นแป้งโฮลวีต นะครับ ผมจะใช้ทั้ง 2 ตัวนี้ในการทำขนมปังในครั้งนี้เลยนะครับ ส่วนเนยนะครับ วันนี้ก็ได้จาก KCG เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเนยชื่อว่าโคแมนนะครับ ตัวเนี้ยจะมีกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ เป็นเนยหมักเนาะนะ สีนะครับจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับ กลิ่นหอมหอมจริงๆครับ อันนี้ผมก็ตั้งให้เขานิ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะตัดแบ่งนะครับ เนยจะค่อนข้างก้อนใหญ่มากนะครับ ก้อนนี้ประมาณ 2.5 กิโลนะครับ นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในการสั่งซื้อ โอเค ทีนี้นะครับส่วนผสมอย่างที่บอกนะครับ แป้งขนมปัง แป้งโฮลวีต น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวนะครับ อันนี้นะครับแป้งโฮลวีตอยู่ด้านล่างนะครับ เนื้อละเอียดแล้วก็จะมีเกล็ดๆนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว น้ำนะครับ วันนี้ใช้แค่น้ำเย็นนะครับ อันนี้เป็นเนยที่เราชั่งไว้แล้ว ยีสต์นะครับ แล้วก็เกลือ นะ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ผมขอใส่ตัวยีสต์ผสมลงไปก่อนเลยนะครับ เวลาใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าให้เขาโดนกับน้ำตาลหรือว่าเกลือโดยตรงนะครับ เพราะว่าเกลือหรือน้ำตาลเนี่ยจะไปดูดความชื้นจากยีสต์นั่นเองนะครับ น้ำตาลกับเกลือนะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เทส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องครับ จากนั้นผมก็เปิดเครื่องนะครับ ให้ส่วนผสมกระจายตัว พอส่วนผสมของแห้งของเรานะครับ กระจายตัวแล้ว จากนั้นผมจะตามด้วยของเหลวนะครับ ก็คือน้ำเย็นของเรานั่นเอง นะครับ พอแป้งโดนะครับ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ผมก็ใส่เนยจืดลงไปเลยนะครับ เนยโคแมนของเรา นวด อันนี้จะเห็นว่าโดเนี่ยมีความเนียนและ ลองเช็คฟิล์มดูครับ ค่อยๆจับขึงฟิล์มออกนะครับ ได้ฟิล์มประมาณนี้โอเคแล้ว จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตักพักไว้ในโถหรือว่าภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัวแป้งเนี่ยจะค่อนข้างฉ่ำนะครับ อย่างที่เห็นเลยเนาะ ผมก็จะรวบนะครับ หรือว่าปั้นให้เป็นก้อนกลมนะครับ พักไว้ประมาณ 60-90 นาทีนะครับ คลุมหน้าแล้วก็พักไว้ครับ ครบเวลาเราก็จะมาตัดแบ่งกันนะครับ โอเค อันนี้ครบเวลาแล้วนะครับ นี่ กลิ่นค่อนข้างหอมนะครับนะจะเป็นแป้งฝรั่งเศสเนาะ แบบนี้ผมโอเคละ เทแป้งโดลงบนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นจะตัดแบ่งนะครับ ผมก็จะแบ่งโดประมาณก้อนละ 230-250 กรัมนะครับ แผ่โดออกให้มีความหนาใกล้เคียงกัน แล้วก็ไล่อากาศออกนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตัดแบ่งนะครับ ชั่งนะครับ ตัดจนครบนะครับ หลังจากนั้นผมจะ ปั้นเป็นก้อนกลม P shape นะครับนะปั้นหลวมๆนะครับ อย่าปั้นแน่นมาก ถ้าปั้นแน่นเนี่ยเราจะพักขั้นตอนนี้นานขึ้นนะครับ พอปั้นเสร็จผมจะพักประมาณ 15-20 นาทีนะครับ นะคุมหน้าแล้วก็พักไว้ประมาณ 15-20 นาที นะลักษณะโดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค คุมหน้าแล้วก็พักไว้ครับ พอครบเวลานะครับ ก็มารีดไล่อากาศ แล้วก็ใส่ลงในพิมพ์กันครับ โรยแป้งกันติดนะครับ รีดไล่อากาศออกนะครับ วิธีการขึ้นรูปเนี่ยมีหลายวิธีมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นใน YouTube ช่องผมแล้วก็ช่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถนำไปฝึกแล้วก็นำมาขึ้นรูปได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่วิธีการที่ใครถนัดได้เลยนะครับ รีดไล่อากาศพลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็พับ นะครับ แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อรีดให้ด้านบนเนี่ยเรียบนะครับ เวลาคลึงนะครับใช้การคลึงนะครับ อย่าถูเนาะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราถูเนี่ยโดจะมีการฉีกนะครับ เวลาที่เราอบออกมาเนี่ยขนมปังที่เราได้นะครับ อาจจะมีรอยฉีกเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับ รวบมานะครับ พลิกแล้วก็เก็บปลาย 1โลฟเนี่ยผมจะใส่2ก้อนนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่เนี่ยผมจะหมุนตะเข็บอย่างนี้นะครับ ที่โชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีวิธีการหมุนตะเข็บแบบไหนก็สามารถใช้ได้ตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลย โอเคนะครับทำจนครบนะครับ เดี๋ยวเราจะพักตัวโดของเราไว้นะครับ นี่นะครับ ผมจะพักไว้ประมาณ 60-70 นาทีนะครับ ผ่านไปครึ่งทางก็จะวอร์มเตา ไฟที่อบเนี่ยประมาณ 190-200 องศานะครับ อันนี้ครบเวลาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นเนาะว่ายังขึ้นไม่เต็มพิมพ์เลย จริงๆเนี่ยพักไปครบเวลาแล้วเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยแบ่งโดน้อยเกินไปเพื่อเฉลี่ยให้ได้เท่ากัน 4 โลฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำก็แนะนำว่าใส่โดเยอะกว่านี้นะครับ อบเป็นเวลา 30-35 นาทีนะครับ ครบเวลาก็เคาะออกจากพิมพ์ได้เลย นะ อย่าลืมเคาะนะครับ สีสวยเลยนะครับ เสียอย่างเดียวเนาะขึ้นไม่เต็มพิมพ์ เพราะเวลาที่เป็นโฮลวีตเนี่ยเนื้อเขาจะมีความหนักมากกว่า ฉะนั้นนะครับพยายามใส่โดเพิ่มเข้าไปอีก เนาะ อันนี้นะครับเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสไลด์แล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับ แท่นสไลด์เนี่ยสามารถ search แล้วก็หาซื้อได้ใน Shopee Lazada มีนะครับ ใช้ keyword ว่าแท่นหั่นขนมปังนะครับ ก็ลอง search หาดูนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ ดูเนื้อนะครับ ขอบก็ไม่ได้หนานะครับ แล้วก็เวลากดไปเนี่ยจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันครับ อันนี้ผมหั่นเสร็จนะครับ พักให้เย็นสนิทแล้วนะครับ แล้วก็แพ็คใส่ถุงเนาะ จะเห็นนะครับว่าเนื้อจะค่อนข้างแบบฟู แล้วก็มีความนุ่มเด้งด้วย นะครับ เกล็ดจะค่อนข้างหยาบนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หยาบมากนะครับ มีความแบบเห็นว่าเป็นโฮลวีตเนาะ ด้วยสีกลิ่นนะครับ แล้วก็ texture เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
อืมอืม
ตัวนี้นะครับจะมีความนุ่มหอมของโฮลวีตนะครับ ตามสไตล์แป้งสไตล์ฝรั่งเศสเนาะ
อืม
จะมีความนุ่มฟูเบา
อืม
นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะนะครับเป็นไลน์ไว้ให้นะครับ สามารถสอบถามแล้วก็
โอ้
สั่งซื้อได้ใน Line แอดของ KCG ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อน
อืม
ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ